เรียนท่านประธานที่เคารพผลการประชุมคณะกรรมการแปรญัตติร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกกรรมการแปรญัตติได้สรุปผลการประชุม เพื่อพิจารณาร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรรมการนายวิชัยศรีประกาศประกาศประกาศงบประมาณ
ท่านใดเห็นชอบกับร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบโปรดยกมือครับ
สิบเก้าท่านครับ
ท่านใดไม่เห็นชอบโปรดยกมือครับ การพิจารณาร่างเทศบัญญัติในวาระที่สาม การพิจารณาเทศบัญญัติในวาระที่สามเป็นการขอมติให้ความเห็นชอบว่าจะให้ตราเป็นเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหรือไม่ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดรวมทั้งฉบับแก้ไขเพิ่มเติม
สิบเก้าท่านครับ
เป็นอันว่าที่ประชุมสภา
ขอบพระคุณท่านสมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ที่ได้กรุณาผ่านร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้กับทางเทศบาลนครพิษณุโลกได้อย่างเป็นเอกฉันท์การ และสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ให้สมกับความตั้งใจ และความกรุณาของสมาชิกสภาเทศบาลนครพิษณุโลกที่ผ่านร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้เกิดการบูรณาการ
ขอบคุณท่านนายกครับ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่สี่
โรจน์สมาชิกสภาเทศบาลเขตสามอยากจะขอพูดในนามของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองที่ใช้รถจักรยานทุกๆคนผ่านมานั้นเทศบาลได้มีโครงการและได้จัดทำไบค์เลนขึ้นมาในเมืองในเขตเทศบาลของเรา ก็ได้รับคำชื่นชมจากประชาชนหลายคนหลายฝ่าย ยานพาหนะอื่นๆที่ยังขาดขาดเกินผ่านมานั้นเราก็ได้ใช้เงินเป็นจำนวนมาก ถึงแม้ว่ามีส่วน